เท่ได้ผมgaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มเงินยังไงให้ได้เงินเร็วๆนะครับผมแล้วก็บอกจุดซื้อตะเกียงที่ทุกคนอยากรู้กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้เพจgaz0k ได้เปิดบริการขายเงินWENแล้วก็รับฟาร์ม map Project Slayers แล้วนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะครับขอบคุณครับโอเคนะครับผมก็ตามต้นคลิปที่พูดไปนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการฟาร์มเงินนะครับซึ่งผมเนี่ยยกมาทั้งหมด3ที่แล้วก็3จุดนะครับผมจุดแรกนะครับผมนั่นก็คือตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าการฟาร์มเงินทั้งหมดที่ผมแนะนำในคลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าเพิ่งที่จะเข้ามาเล่นเพื่อจะหาเงินไปเปลี่ยนปานไปทำปานนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคนที่เวลสูงแล้วอาจจะมีที่ที่ดีกว่านี้เพราะงั้นเนี่ยก็ดูคลิปนี้สำหรับมือใหม่ละกันนะครับผมโอเคตามนี้นะครับจุดแรกนะครับผมเป็นเมืองเริ่มต้นหรือว่าเมืองแรกเลยนะครับผมตรงซาร่าตรงนี้นะครับ quest ของซาร่านะครับผมคือให้เราเนี่ยเก็บต้นข้าวให้ซาร่านะครับผมทั้งหมดเนี่ย4ต้นนะครับซึ่งรวมทั้งหมดแล้วนะครับผมเวลาเราทำ quest เสร็จรวมเก็บหญ้าเนี่ยเราจะได้เงินอยู่ที่รอบละ120 WEN ต่อ1รอบนะครับ ผมจะทำการเก็บโชว์ให้ดูนะครับผมเป็นทั้งหมด4ต้นนะครับ คือถ้าเก็บเนี่ยมันได้ต้นละ5นะครับผมแล้วก็บวกกับรางวัล quest อีกนะครับเราก็จะได้120 WEN นะครับผมตามนี้นะครับ นี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วก็ได้เงินมา120 WEN นะครับจุดที่2นะครับผมอยู่อีกเมืองหนึ่งนะครับผมซึ่งมีเมืองที่ชื่อว่า ยูซึมารุนะครับซึ่งเมืองนี้นะครับผมเป็นเมืองเริ่มต้นเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นแล้วก็หาตังค์เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมเราก็เดินทางมาถึงเมืองยูซามารุแล้วนะครับซึ่งเมืองนี้นะครับผมมันจะมีquest หนึ่งนะครับที่ให้เราไปส่งของแต่ว่าแนะนำว่าให้เรามาทำ quest นี้ก่อนนะครับนี่ quest ของเบตตี้ตรงนี้นะครับ quest นี้นะครับผมสามารถเราเนี่ยสามารถได้เงินฟรีๆเลยนะครับผมจำนวน500 WEN นะครับแต่ว่ามันจะ cooldown ค่อนข้างนานนะครับผมส่วนวิธีการทำ quest นี้ผมทำไว้ตอนคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่แล้วนะครับสามารถไปดูได้ในช่องเลยนะครับผมซึ่ง quest นี้จะได้แต่ว่า cooldown ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่มันค่อนข้างนานนะครับแต่ว่า point หลักๆก็คือเป็นจุดนี้นะครับผมเป็น NPC ที่ชื่อว่า คูมาเละชื่อ <laughs> คูมาเละหรือเปล่าวะชื่อ คูเรมะคูเรมะนะครับผมซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงหน้าเมืองตรงนี้เลยนะครับของเมืองที่ 2นะครับหรือว่าเมืองยูซามารุนะครับซึ่งอันนี้นะครับผมคูราเมะตรงนี้นะครับมันใช่เรานะครับผมไปส่งถังน้ำนะครับซึ่งมันจะคล้ายๆกับว่าคล้ายๆกับ quest เมืองแรกที่ให้เราไป ลากรถม้าไปส่งนะครับผมแต่ว่ามันจะเร็วกว่าตรงที่ quest นี้เนี่ยเราสามารถจะกระโดดพุ่งกระโดดพุ่งกระโดดข้ามสิ่งของต่างๆได้แต่ว่า quest ตรงเมืองแรกเนี่ยมันไม่สามารถจะวิ่งมันวิ่งได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะพุ่งแล้วก็กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้นะครับผมซึ่ง quest เนี่ยอาจจะคุ้มค่ากว่านะครับซึ่ง quest นี้นะครับเราจะได้รอบละ150 WEN นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็สามารถทำแบบว่า ไปเรื่อยๆจนเราเนี่ยมีเงิน 5,000 ทำปลาได้เลยนะครับผม quest นี้ก็ชิวๆนะครับผมรอบละแบบ150ทำได้เรื่อยๆนะครับเราทำประมาณ 10-20 รอบแล้วเราค่อยไปรับ quest เบตตี้อีกรอบหนึ่งเพื่อทำเงินก็ได้นั่นเองนะครับผมตามนี้นะครับ นี่นะครับก็มาส่งให้ NPC หัวชมพูตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรามาส่งตอนกลางคืนแล้วก็ต้องระวังอสูรนะเพราะว่าเวลาเราถือถังน้ำนี้เราไม่สามารถจะสู้กับอสูรได้นี่นะครับอ่ะก็ส่งไปปุ๊บ นี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับผมซึ่ง quest นี้ก็ได้150 WEN ตามที่ผมพูดไปนะครับผมตามนี้เลยสำหรับจุดที่2นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่3กันเลยนะครับ โอเคนะครับผมจุดที่3คือเราจะต้องมาทำการซื้อเบ็ดตรงนี้ก่อนนะครับผมอยู่ตรงเมืองยูซามารุหรือว่าเมือง2เลยนะครับซึ่งเบ็ดนะครับผมจะราคา 2,500 เบนนะครับซึ่งไอจุดตรงจุดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับเพราะว่าถ้าเราแบบว่าเก็บตังค์ 2,500 มาซื้อเบ็ดแล้วเราก็ไปตกปลาแล้วเรากว่าจะเอาปลามาขายเอาทุนต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าวิธีที่1และ2นะครับวิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าทำปลาเสร็จแล้วแล้วก็อยากจะหาเงินชิวๆไปเป่าน้ำเต้าไปอัปเกรดของต่างๆนะครับผมเพราะงั้นวิธีนี้ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นที่แบบว่าทำปลาเสร็จแล้วแล้วกันนะครับอันนี้คือแถมให้สำหรับคนที่อยากจะหาเงินหลังจากทำปลาเสร็จแล้วนะครับซึ่งจุดวิธีการตกปลาเดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับวิธีตกปลานะครับผมคือเราจะต้องเล่นมินิเกมนะครับซึ่งมันจะมีหลอดมินิเกมนะครับผมเด้งขึ้นมาข้างล่างเวลาเราตกปลานะครับวิธีตกปลาก็คืออยู่ตรงริมแม่น้ำนะครับผมแล้วก็ เครื่องเบ็ดไปนะครับกดคลิกซ้ายนะครับผมแล้วก็ปรับเป็นเมาส์ไว้นะครับกด alternate เป็นเมาส์ให้ไว้เลื่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวข้างล่างมันจะมีมินิเกมขึ้นมานะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็กดให้ตรงนะครับผมเดี๋ยวกดให้ตรงสีน้ำเงินนะครับ พอกดตรงนะครับผมสังเกตว่าหลอดข้างบนนะครับที่สีเขียวเนี่ยมันจะมาตรงหลอดสีเขียวเรื่อยๆนะครับถ้าแปลว่าเต็มหลอดสีเขียวเราจะได้นะครับผมเอามาตัวให้ดูนะครับเนี่ยคือต้องกดให้ตรงจังหวะนะครับผมนี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับผมพอกดตรงจังหวะเสร็จนะครับมันก็จะมีปลาติดไปขึ้นมาแล้วเรากด E เก็บได้เลยนะครับผมโอเคซึ่งปลาแต่ละตัวนะครับก็จะมีราคาแตกต่างกันออกไปนะครับมันจะมีราคา3ระดับนะครับประมาณผมจำไม่ผิดถ้าแพงสุดก็ประมาณ300เวนนะครับซึ่งวิธีนี้ครับผมมันค่อนข้างจะหาเงินได้แต่มันค่อนข้างจะนานนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมเหมาะที่ผมพูดไปก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าทำปลาเสร็จแล้วแล้วก็อยากจะหาเงินเพิ่มไปเป่าน้ำเต้าไปทำนู่นนั่นต่อนะครับวิธีนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะหาเงินนะครับ โอเคนะครับผมเพิ่มเติมนะครับผมคือเป็นคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆนั่นคือวิธีการที่เราจะไปซื้อโคมไฟหรือซื้อตะเกียงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับพี่มันอยู่ตรงไหนผมหาไม่เจอเลยนะครับซึ่งตะเกียงนะครับผมมันจะอยู่ในแมปหรือว่าเมืองนะครับผมที่ชื่อว่า <coughs> คาบิบารุตรงนี้นะครับผมซึ่งเมืองตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างไม่มีอะไรมากเพราะงั้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้เราเนี่ยครับผมปลดแมปนะครับผมแนะนำว่าเดินไปน่าจะคุ้มกว่าเพราะตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับที่การเดินนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาเดินตั้งแต่ เมืองแรกนะครับผมไปแล้วกันจะได้แบบไม่งงนะครับผมสามารถวิ่งตามในคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเมืองแล้วนะครับ ก็ระวังอสูรนะครับผมอสูรอยู่ตรงนี้ไปนึงหนีก่อนเอามันเห็นแล้วนะครับโอเคนะครับผมซึ่งตะเกียงนะครับผมจะอยู่ตรง NPC ตรงกลางมาตรงนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหอสูรเยอะจังอ่ะ <laughs> วันนึงเดี๋ยวผมขอเคลียร์อสูรสักครู่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมซึ่ง NPC ที่ขายตะเกียงหรือว่าโคมไฟนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเราสามารถกด E นะครับผมแล้วก็ซื้อได้ในราคา600เวนนั่นเองนะครับผมเมื่อซื้อเสร็จนะครับมันจะอยู่ตรง hotkey แล้วก็ถือขึ้นมาแล้วก็กดคลิกนะครับคือตอนแรกมันจะเป็นแบบว่าปิดอยู่แล้วกดคลิกเพื่อเปิดนะครับผมซึ่งมันจะเห็นผลค่อนข้างดีมากในตอนกลางคืนนะครับอันนี้คือไม่รู้ว่าจะกลางคืนหรือจะเช้านะอันผมลองปิดให้ดูนะครับอันนี้คือปิดนะครับผมนี่นะครับอันนี้คือเดี๋ยวผมอยู่ตรงกลางนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือ vision หรือว่าวิวตอนที่เราแบบว่าไม่ได้เปิดโคมไฟนะครับอันนี้คือเปิดปุ๊บ เห็นไหมครับผมเห็นได้ว่าแบบ map จะสว่างขึ้นแบบค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยไอเทมนี้ก็เหมาะที่จะมีไว้ในตัวเป็นครอบครองนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยกลางคืนค่อนข้างนานมากๆนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์บอกหรือใต้ตรงข้างล่างคลิปเลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันครับผมบ๊ายบาย